ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนต์น้องน้ำ Channel ก็มาอยู่ที่เขาภูพานนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมากราบสักการะกราบไหว้ ขอโชคขอลาภ แม่นาค นะครับท่านผู้ชม แม่นาคแห่งเขาภูพานนะครับ วันนี้ก็มาขอโชคขอลาภของงวดวันที่ หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพอทีมงานน้ำกันนะครับโอเคนะครับ มานะครับท่านผู้ชมวันนี้มารถหนุ่มอาร์มนะครับทะเบียน หนึ่งขอน แปดหกเก้าเจ็ดนะครับ หนุ่มอาร์มกับน้องน้ำป้าต่อย นะครับกำลัง ไปที่ศาล นะครับ ถนนโล่งแล้วถนนว่างแล้ว ข้ามได้ นี่ครับคือศาลแม่นาคแห่งเขาภูพานนะครับ อันนี้ป้าต่อยอ่ะสวัสดีครับป้าต่อย
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับผม
เอฟ ซี ทางช่องมาวินด้วย
ครับผม
เรื่องของไปล่มจากไรถนน ไออาร์มมาสั่น ไออาร์มมาสั่น
หอย หอยแล้ว มื้อนี้ข่อยจะเป็นหนุ่มเด้อ
โอ้ยไออาร์มมาสั่น
เออ มื้อนี้ข่อยจะเป็น
อืม
พอโอ้ยได้ยินเสียงน้องน้ำเอิ่น
หนุ่ม เออ
อันนั้นน่ะรุดนั่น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 อันที่คันตะขอ
ตกใจน้ำเนาะนั่นเนาะนั่นตะขอหลุด
บ่แม่นก็
น่ะ
อ๋อตะขอหลุด
เอาหอยแล้วเด้บ่ผ่านนี่แหม
ตะขอหลุด
ตะขอหลุด
ตะขอรุดไอ้อาม
โอ้ย
เมื่อกี้ตกใจนะครับเห็นตะขอเสื้อของ
ไออาร์ม
นี่ข่อยเป็นหนุ่มมื้อนึงเด้อมื้อนี้เด้อ
อ่าเป็นชุดของแม่นาคหลุดนะครับ
โอ้ยหนาววันนี้เพิ่นเอาผ้าแพรมาห่มให้
เพราะว่าลมแรง เฮ้ออ้าม หลุดลงไอชุดนั้นบ่หลุดลง
แม่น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 
บ่แม่นเพิ่นอยากใส่ชุดนั้นบ่
บ่แม่นดอก
บ่แม่นดอก อืม
นะคะท่านผู้ชม โอ้ยล่มค่ะล่ม
นี่เนาะค่ะเจ็ด
อืม
ล่มล่ม
หาหนึ่งได้เลย
บ่อยู่กันนะวิน ต้องเอาน็อตมาไว้ขันน็อตออก
อืมเดี๋ยวเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวหยิบ
ตัวนี้เลขห้อยเลยค่ะท่านผู้ชม
หยิบน็อต
เจ็ดห้าหนึ่งหรือเจ็ดหนึ่ง
ต้องขันน็อตออก
โอ้น็อตน็อตตัวนี้มันหลุดเสีย
บ่ เอาน็อตตัวนี้ออกเลย
ตัวเมีย อ่ามันห้อยข้างล่างเนาะ
อ่าขันออกแล้วก็ขันขึ้นไป
นะครับท่านผู้ชม เนี่ยกำลัง
อืม
ขันน็อตเพื่อจะใส่ที่เกาะ
อ๋อเจ็ดห้าหนึ่งโอ้ตัวใหญ่ได้ตอนค่ะ
ให้กับ
อุ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยธรรมะก็งวนกับเขาแล้ว
แม่นาคนะครับ
เอานุ่มอามไม่ยังนี่
เอาน็อตสดไปเลย
ศูนย์ยังนี่เอา
เฮ้ย
นั่นแหละวินเสียง
นั่น
ฮะ
มาเลยปะ
เสียง
เนี่ยเสียงเลยเลยท่านผู้ชม
งางาไม่หักบ่
คือได้ยินเสียงอะไรท่านผู้ชมนะ
เสียงมาแล้วนะคะท่านผู้ชม
อ่า พ่อทีนี้ เอาแล้ว อ่าคันเลย เออ แต่ให้มาวินห้อยนะครับ
นี่ครับขันเสร็จแล้วครับ แขวนไว้ที่เดิม
อุ้ย
ฮะ
เสื้อไอแดงนี่ อ๋อ เสื้อไอแดง แสดงว่าเพื่อนมีคนมาโดนหรือเปล่า
แต่ว่าคือมันแปลนอยู่เนาะ
สุดนี่ล่น ล่นลงมาหันเนาะครับท่านผู้ชม มีตัวเลขไหม
วันนี้ก็ จะมาขอขอขอซื้อเหล็กถูกเนาะค่ะ
มาขอโชค
เนี่ย
ตามเขย่าเซียมซี่นะคะท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะชุด ชุดแม่นาคที่
ของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหก
ผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภเพิ่นก็ได้นำชุดมาถวายแม่นาคเนาะค่ะเนาะ
เนี่ยครับ
ชุดต่างๆ
เราก็เป็นหูเป็นแปลนเป็นหูแบบว่าชุดที่นี้ท่านผู้ชมไปมาแล้วนะครับเอาจะ
มาแล้ว
มันเหมือนผมเห็นเป็น
งวดแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วบอก
โอ้ยปีที่แล้ว
นะครับก็เห็นมาโดนอะไรกันปีที่แล้ว
เหมือนเห็นเป็นห้าห้าหรือเก้าห้านี่นะครับท่านผู้ชมตรงนี้
บางทีก็จะเป็นชุดหอยตะกี้นะแต่ก่อนนะ
เป็นเก้าห้าหรือห้าห้า
ชุดชุดจะหอย
หรือเปล่าหรือเก้าศูนย์
ที่ตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้ากับข้างไป
เออ
แล้วก็ในชุดชุดที่หอยคักหอยเนี่ย
อืมเห็นคือจังเหล็กเก้า
เฮ้ย
ยังไง
นี่ยัง
อะไรอะไรร่วงเมื่อกี้
อะไร นี่อะไร
ยังอยู่แวนมาว่า
ยังก็ก็แก้
เห็นเป็น
เรารักแรกกูหันเองคืออะไร
เก้าห้าหรือเก้า ศูนย์หรือห้าห้านี่แหละครับอ่ะตามนั้นนะครับสำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ฮะ พูดอะไร นี่ยังว่าช่วยป่ะ โรถนี่มันไหน
บ่รู้ปิวแวน
ไม่เนาะ
ไป นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยว ไปเตรียมของนะคะ
เดี๋ยวมากราบมาไหว้นะครับ
แม่น่ะค่ะ
อืมไปเดี๋ยวเตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้บอกเก้าแม่นาคนะครับท่านผู้ชม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
เอฟ ซี
ทั้งสี่ช่อง
สวัสดี
ทั้งสี่ช่องเลยนะครับ
เลยนะคะท่านผู้ชม
ทุกท่านนะคะช่องอามคนเดิม
หนาวเลยครับผม
ที่แรกว่าก็หนาวค่ะท่านผู้ชม
มาวิน Channel น้องน้ำ
เออ
Channel
มาที่นี่โอ้ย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 ล่มล่มล่ม
มีลม
ล่มแรงค่ะ
แต่ว่าดีหนาวก็ดีกว่าร้อน
ครับ
ครับ ต้องขออภัย
ถ้า
เอฟ ซี นะครับเพราะว่าใส่แว่นตาล่ม
มันล่ม
ตาตามันแดง
อ๋อ
ตาแดง
ว่ามันหายไปขยี้ตาเพื่อนนี่มันยังเขาตาตาแดงเลยนี่
เออ เออ
ลงติดต่อเลยค่ะ
แอนครับผม
ลมลมแบบนี้
เออ
นี่กับว่าไหวครับเจ็บตาไหมครับตัวนี้
เก็บมาจากทางไหน
เสียหลายปะ
เจ็บตา
อืม
เออ
เจ็บตาได้เยอะหรือเปล่า
ครับผม วันนี้นะครับท่านผู้ชมเด้อก็ อ่า เรามาอยู่ที่ศาลแม่นาคนะครับเพราะว่าเอาตรงๆนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วปีที่แล้วจักเดือนแล้วที่นี่
เออหลายงวดเหรอ
ยันฮอดเท่าทุกมือนี่
โอ้ยตั้งแต่น้องน้ำมาเห็ดสองใหม่ๆพุ่น
แอน
เอาอีหลีเด้
อืม
ตั้งแต่กรกฎาสิงหา
มันวะ
กันยาแม่นตั้งแต่พุ่นแหละ
คือเราไม่ได้มาหาแม่นาคเนี่ย นานแล้วนะครับจริงๆแล้วครั้งนี้นะกับ
เห็นไฟแช็กปะ
การกลับมาครั้งนี้
อ๋อ
หืม
มาขอโชคขอลาภที่
นี่
ว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยว
อ่าแม่นาคนะครับแล้วก็ลูกลูกกันนะไอแดงนะ
แม่ไอแดง
เออ นะครับแต่ว่าเอาตรงเด้อ เข้ามาคือเป็นอย่างคือบ่ค่อยได้มากมันเดินทางไกล
แมนไกล
ไกลค่ะท่านผู้ชมไกล
มันไกลนะครับไกลมากๆถูกต้อง
ค่าใช้จ่ายเยอะครับ น้ำมันแพงนะ
แม่นครับผม เออบัดที่นี่คือเดินทางที่ไกลมันมันไกลนะครับถูกต้องมันไกลแห้งบัดที่นี่ เลยอย่างหนึ่งเวลาเดินทางที่ไหนมาขอที่ไหน เลขบ่เคยพลาดเลย
เลขเขาทุกครั้งเลย
เข้าทุกครั้งนะครับที่ที่มาขอเนาะ
ใช่
อ่าเข้าทุกครั้งที่ที่ที่เรามาขอแต่ว่า
ครั้ง ครั้งนั้นจำได้ว่า
เดี๋ยว
เที่ยวมาไฟใหม่
ใช่จำจำได้จำได้จำได้ไฟไหม
เออแต่ว่าบ่บ่ใหม่มาหอดสารนี่ดับที่ซื้อนั่นไหม
ใช่ใช่ก็คือ รอบๆด้านแต่ไม่หมด
อ่า
แต่ไม่ไม่ไม่ถึงศาลนะครับ ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย
ให้เพิ่นหยิบให้
อ่ะเรียบร้อย เอานี่ละ
คือว่าจะสิให้เพิ่นหยิบให้
มือเพิ่นไก่ง่ายอยู่เนาะ
เออ
เดี๋ยวสิ
ไอ้งวดงวดที่เขามาไฟใหม่ปลายหญ้าแถวนี้มากขึ้นนี่เนาะ
ใช่บางคืนบางคืน
อืม
แต่ว่าถึงมาบนเขาภูพานเนี่ยร่มแห้งเลยร่ม
อืม
ยังหนาวอยู่เลยก็ ฟ้ามันครึมๆก็ยังฝนตกเนาะ
เนี่ย
มันก็ครึมตลอดวะแต่ว่ากลางเว้นไม่แสก
ปัจจุบันฮ้อนๆเนาะ
อืม แต่วันนี้หลังจากที่จุดธูปเทียนสักการะกราบไหว้ บอกกล่าวแม่นาคแล้ว
ครับ
ธูปเทียนนี้ต้องต้องดับให้หมดนะครับ เพราะว่า ใบใหม่มันแห้ง
แมน
อากาศมันแห้ง ย่านไฟไหม้ป่าครับ
แม่มันบ่ทันเบิด
เบิดแล้ว
ย่านย่านไฟไหม้ป่านะครับท่านผู้ชม
สมมุติยามเฮาเช้านี่มันยังบ่ทันดับนะมันบ่ดับนะ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคครับ นะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนะครับ มากราบมาไหว้บอกกล่าวแม่นาค เป็นน้ำกันเด้อนะครับ บอกกล่าวเพิ่น คือเขาก็ต้องมาขอโชคขอลาภเพิ่นคือมาขอข้างในเลขเข้าครั้งนั้นด้วยครับ อันนี้อันนี้เข้าเท่าที่ประสบการณ์เคยขอมากับแม่นาคถ้าจะบอกว่าเอ้าท่านเลขเข้าทุกคนทำไมมาขอทุกงวด โอ้ยมันเดินทางไกลครับผมมันเดินทางไกล อ่า ไกล เนี่ยพวกขอจุดไฟเช็ดนี่นะไฟอุ่นเลยดิ กลายเป็นอุ่นเลย เดี๋ยวน้องก็จุดจี้เจ้าของนำไปนี่
เอฟซีปฏิวัติ หนาวหนาวตะนบอามก็มาวิ่นบ่ ปะต้อยก็นองน้ำบ่หนาวพอแล้ว
กับว่าหนาวเขา
วัยรุ่นบ่หนาวค่ะ
เออเบิ่งในเพิ่นเพิ่นลงเสียเพิ่น ถ่าท้ายลมหนาว
บ่อัน
เอาเสียกันหนาวให้เพิ่นก็บ่เอา
ฮ้อนค่ะก็ บ้านมันร้อน
บอกกล่าวไปพร้อมๆกันเด้อเจ้าเด้อขอโชคขอลาภนะครับ กับศาลแม่นาคนะครับ ซึ่งมาของวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เนาะ ขอให้โชคดีครับผมท่านผู้ชมมา
ค่ะ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุสาธุสาธุเด้อ แม่นาคแห่งเขาภูพาน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าฐานที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel นุ่มบามคนเดิมปะต่อยคนมีเส้นน้องน้ำ Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ แม่นาค แห่งเขาภูพานมื้อนี้มาเป็นแนวอ่ามาหาแนวทางมาเป็นสะพานบุญมาขอโชคขอลาภไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทั่วโลกที่กำลังรอติดตาม รอขอโชคขอลาภนำแม่นาคอยู่ก็มื้อนี้มาขอโชคขอลาภของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอแม่นาคให้โชคให้ลาภสามโตตรงๆ ของเหล็กไทยวันที่หนึ่งเด้อแม่นาคเลยสาธุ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 
เฮ้ยเพิ่งตกใจ
ตกใจพอดี แต่ว่าการมาครั้งนี้เนาะ รับรองเลยอะไรเพิ่นส่งให้ อ่า ก็คือว่าไงเดี๋ยวแฉปะต่อยขอ
เออ
ถ้าถ้าให้เขาสามตัวงวดนี้นะ เอาคือเห็นหน้าตากันซื่อๆเลย
ล่มมันที่มันล่มเออ
แล้วมันแล้วมันตีนา
เออลมตีน่ะลมแห้ง
ก็คือ ให้ปะต่อยขอว่า ถ้าให้เขาสามตัวเนาะ
อืม
สิเป็นชุดไทยแห่งงามๆเลย
เปลี่ยนใหม่ปะ
เปลี่ยนใหม่กลับมากันครั้งนี้เลย ของมันอ่ะ
เปลี่ยนใหม่สูตรใหม่พร้อมแล้ว
แม่นเปลี่ยนมาชุดใหม่พร้อมแล้วก็เปลี่ยนชุดแห่แดงพร้อม
เออ
อ่า
ไอแดงกับตาแป๊บปุ่นได้นี่
แม่น
แม่นแม่นบ่ทันได้เปลี่ยนชุดบ่ทันได้เปลี่ยนผ้า
อ่ะ เดี๋ยวมาขยับเซียมซี่ครับผมคุณผู้ชม
อืม
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดเขย่าเขาเนี่ยส่วนใหญ่
เอาปะต่อยอ่ะ
มาต่อยเดี๋ยวเขย่าเขา
อืมเคยเคยเขย่าเขา
แล้วค่อยเขย่าเขาตัวเด้อ
เพราะว่าแม่นาคเพิ่น เอ่อ
พอปต่อยต้อง
เดี๋ยวสิได้เปลี่ยน
เมตตาถูกโฉลก
เออแม่นาคนี่ลูกหลานของทีมงานสี่คน ว่าจะเป็นลูกหลานคนเดียวนะคะ ที่มาจากนะคะก็มีเส้นตั้งใจมาหาแม่นาคมาขอโชคขอลาภเพื่อไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆเด้องวดวันที่
เป็นว่าจะ อากาศหนาว
หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ ขอให้แม่นาคหยิบออกมาเลยสามตัวตรงๆเลยสาธุ
สาธุ
นั่นหมายแรกรถแล้วมากครับผม
ไม้แรกนะคะ
หมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่
หมายเลขสี่นะคะท่านผู้ชมเซียมซีไม้แรกนะคะ
สี่นะครับ สี่เด้อโอเคบอ
หมายเลขสี่
ตามนั้น
นะคะ
นั่น เอา
หมายที่สอง
อีกแล้วครับผม
ไม้ที่สองค่ะ
ก็คือเข้าแล้วครับผม สี่ครับ
หืม
สี่สี่
เอา
สี่สี่ เอาละ
วันแอด
โอ้ยสิบ่เป่าอีกบ่เลข
บรินี้ นี่กันยันเป๋าอยู่ยานอยู่ดิ
อืม
สี่สี่หรือว่าสี่สอง
ระวังระวัง
สี่สองเออ
ป่วยมาทางผีน้อยมันสิ หล่นไปใส่ตีถูกแตก
อ๋อโอเคโอเคโอ้ยทุกคนแจกสามตัวตรงก่อน
เออ
เอา
อย่าอย่าว่าหมายเลขสี่เลย
อะ
เอา
ไม่ใช่ครับผม หมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้า
สี่สี่เก้า
สี่สี่
สี่สี่
สี่
เก้าครับ
เก้า
สี่เก้านะคะท่านผู้ชม
สี่สี่เก้า
สี่สี่เก้าเนาะค่ะ
หรือ
สี่สี่หกนะครับ
ตามนั้นเลยนะครับ
หรือว่าสี่สองเก้า
อ๋อ
สี่สอง
มีสี่สองตัวเด้
อืม
มีสี่สองตัวก็ให้มุกเจ้าวิเคราะห์เอากันแล้วกัน
แต่ที่แน่ๆก็คือสี่สี่เก้า
สี่สี่เก้าหรือสี่สี่หก
เลขเซียมซี
นะครับ ให้ดูไว้เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับถ้าว่าเห็นแขนมองเพิ่น
เห็นตัวเลขเห็นเลขเจ็ดได้อ่ะ
กระตัวเข้าไปเลย
เจ็ด
เจ็ด
ถามว่าเจ็ดหากับหนึ่งหา
เออแม่นเจ็ดกับหนึ่งพี่น้องกันนี่แหละ
ถูกต้อง
ขึ้นขึ้นเด่นชัดเลยเลขที่หันนะครับ
เอาตรงเดี๋ยวพอดีแหละมามาหาพี่สิโวสิโวยังไงฟังขอนั่งคัดสมาธิกันเถอะ
อืม
โอ้ยสิโวยังไงฟัง ฟังเด้อ
เอาจิตั้งใจฟัง
นะว่าสิโวยังไงเป็นฟังนะ
เออ
อ่าฟังนะครับผม ฟัง
ฟังแล้วเด้แต่ว่าเขาบ่เบา แต่บ่ยายควบพวกสิเบา
พอเป็นยังเป็นยังใหญ่ถามว่าเป็นยังข่อยคือมากมองนี้
อืม
คือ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 อยากสิมากมองนี้เออมันนี้ก็คล้ายๆว่ากับมัน
อืมอันพญานาคเราไปเปิดแล้ว
เออ
เออ
คือเป็นยังที่เดียมากมองนี้เพราะว่า อ่า ที่แรกว่าจะมาตั้งแต่งวดที่แล้วแต่ไม่ได้มา
อืม
ก็เลยว่าขอมาเป็นงวดนี้นะครับ เพราะว่าคือมีความรู้สึกว่า อยากจะมาหาที่ศาลแม่นาคที่แห่งเขาภูพานถ้าตรงนี้มีความรู้สึกว่า คือผมอาจจะเป็นว่าเจ้าว่ามีเส้นหรอกถ้านึกศาลใดเนี่ยเป็นหูปแบบอยากมาโหลด
มากเลขเข่าสำเร็จ
มาเลยเรามาแล้วก็เลขเขาอีหลีแต่ว่าแต่ละศาลที่เคยมาเนาะ
เพราะว่า แมนนุบาลเป็นจังซั่น
เพราะว่าตัวคอยนึกนึกนึกศาลแม่นาคไปนี่
อืม
พูดกับสกลหมดแล้ว
เออ
ก็ต้องมาหมดแล้ว นึกแล้วก็ต้องต้องมาเมื่อมันนึกแล้วประมาเด้นึกแล้วต้องมานะครับบ่ได้มีเสียงมันยังไรบ่ได้ว่าบ่ได้ฝันแค่คือนึกแล้วอยากสิมาแต่ที่นี่เวเวลามาขอปุ๊บเนี่ย คือศาลศาลแม่นาคเนี่ยที่เขาขึ้นมาขอเนาะแต่แต่ละครั้งแต่ที่เขามาเนี่ยบ่ไม่พลาดเลขเข้าตลอดนะครับ เลขเข้าตลอดถามว่าเข้าสองโตกับสามโตหรือเป็นโตเลย
อืม
ท่านว่าอันนี้หลีเท่าที่เคย เคยที่เขามามาขอกัน
แมนแมนนุบาลเป็นจังซั่นล่ะเห็นบ่อยู่โคราชด้วยกัน
แม่น
ศาลอย่างที่ไปอ่ะที่นุบาลนึกอยากไป
ขุนบุญลือ
คุณบุญลือ
แม่น
เลขขึ้นอยู่ต้นเสาเข่าเต็มๆเลย
มันจะบ่ได้ไปโคราช
โอ้จากผู้พานไปโคราชว่ามันไกลได้อเว้ย
การน้ำมันไหวเด้อนี่ไปไปออกจากกู้ภัยไปโคราชมันกับมันเป็นนี่ครับผมมันไกลมันขับรถเดินทางไกลมันอดหลับอดนอน
อืม
นะครับบางทีร่างกายเขาก็บ่พร้อม
แม่นค่ะ
นะครับแต่ว่ามื้อนี้ตั้งใจมาขอโอ้ยบ่ใส่กระดาษแค่เดียว
อื
บ้าน
เอ้ยมีสติมีสติ
เอาที่
เออ
มาหาไม่ได้โดยตรงแต่ว่าให้บอกเลยนะคือคือมอเตอร์ไซค์เอาของมอเตอร์ไซค์
อ่ะสติดึงสติกลับมาอย่างนี้มาอยู่ศาลแม่นาค
คือ
เออ
พ่อแม่ครับหยอกเล่น
มอไซค์
เออ
ซื้อดอกเออทำท่าให้เลขถูกมัน
ฮะ
อย่าลุกขึ้นอย่าลุกขึ้น
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อืม
เต้นเด้อ
เออ
มันไม่ได้ยินเสียง
อืม
ได้ยินเสียงที่มันมั่วไปหมดเออ
ว่าอย่านุ่มอามลุกขึ้นเต้นไหม
อืม
เออ เอาแล้ว ไปท่านผู้ชม
เป็นตะมวนค่ะ
เออ
เดี๋ยวเอากล้องเนี่ยมาดูเลขธูปดีกว่า
ครับ
ค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะเลขทูปให้หมดแล้ว
แล้วก็ดูตามจุดต่างๆเพราะว่า เปแต่เต็มแยกคนนั้นมาเทือนฝากมา
อืมอืม
แม่น
เดี๋ยวเพิ่นเอามาปูไหม
เพิ่นมาแฝน
แม่น
ปุ๊บแล้วก็เห็นได้เนาะได้หน่อยเนาะ
แม่นแล้วแล้วสารเอง
อืม มันคือบ่ใหญ่นั่น
แล้วเห็ดเอง เอาแล้วให้มาให้แดง
ว่า
เออ
ไอ้แดงก็บ่ใหญ่เดียว
โอ้ก็เพิ่นเพิ่นมีแผนเพิ่นใหญ่เพิ่นสินอน
ไอเด็กคันไอแดงไง โอ้
เพิ่นมีแผนค่ะ
ไป
นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูเลขทูปด้วยกันนะคะ
เอาเลข เอาเลขสิเอาธูป
เออ
มา
เอากล้อง
เอาก็มาดูเลขทูป
ท่านผู้ชมนุ่มอากัน
กล้อง
บอกไปทัวทีทัว
มาดู
เพิ่นไปนำ
แดนแล้ว
ธูป
มอไซค์เหรอค่ะว่าค่ะ
เดี๋ยวนี้กินน้ำอามลอยไปกับรถมอเตอร์ไซค์กันนั่นแหละครับ
โอเคครับผม พอแม่นเอาไปคุยแล้วพอหิวเข่าเออ
เออ
ไปนะคะ
นั่นแหละ
เออไป
ท่านผู้ชมไปดู
ค่ะ
ไปนะ
เลขทูปด้วย
ไป
ไปค่ะ
ครับท่านผู้ชม
กันค่ะไปค่ะ
เนี่ยคนหิวเข่ามันเป็นกระจิกกระใจว่าเป็นที่ละ
อืม
เออตอนหนุนเน่าเนาะ
อืม อืม
โอเคครับผม
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขทูบนะครับ อืมแต่พอผมเปลี่ยนมาเห็นเลขนี่ไหมครับ เออสี่ห้าศูนย์โอ้งวดที่แล้วเขาได้ครับห้าศูนย์ขันมาเนี่ยเนาะ นะครับ ป้ายทางหลวงอ่าเขาว่าตีเลข วัดระยะเห็ด แนวใดคุณ นะครับ สี่ห้าศูนย์ เดี๋ยวจะเข้าไปดูเลขทูบด้านในอยู่นะครับพอดีผมเหลียวมาเห็นเลขก่อน อืมแล้วก็ถัดมานี่ก็เป็นเออ เห็นเลขอยู่นะครับตรงนี้ เป็นสี่ เจ็ดห้านะครับสี่เจ็ดห้าเมื่อกี้สี่ห้าศูนย์ตรงนี้สี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดห้านะครับ อืมถัดไปนั้นน่าจะเป็นสี่แปดศูนย์ เอองวดนี้ งวดนี้ว่าเป็นสิมาสี่เจ็ดห้าหรือเจ็ดห้าสวัสดีครับท่านผู้ชม งวดว่าหัน ห้าศูนย์นะครับ มันก็แปลกนะครับ ไปนะครับเดี๋ยวไปดูเลขทูปก่อนนะครับ เห็นเลขที่ต้นเสานี้เป็น เป็น เป็นห้าเกตหรือสามเกตนะครับท่านผู้ชมที่ต้นเสาตรงนี้ ห้าเกตหรือสามเกตนะครับ แล้วก็เลขทูบนะครับนี่เลขทูบ เลขทูบ แม่นาค เก้าเจ็ดหก นะครับเก้าเจ็ดหก เลขที่ต้นแขนนี่เห็นเป็น เจ็ดห้าหรือหนึ่งห้า นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับเจ็ดหนึ่งห้าหรือเจ็ดห้า เห็นไหมครับ สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม คือเจ้าแดงนะครับ ไม่น่า นี่ครับปูหน่อย ปูหน่อยของเจ้าแดงนะครับเอทานอลเลย ไปนะครับท่านผู้ชมสำหรับการมาขอโชคลาภกับแม่นาคแห่งเขาภูพานวันนี้ก็จะได้กราบลา ท่านไปแล้วนะครับลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยนะครับ ก็ ลา เอฟ ซี ทางบ้านไปด้วยนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคดีร่ำรวยปังๆกันทุกท่านทุกคนนะครับ กับการมาขอโชคขอลาภกับแม่นาคแห่งเขาภูพานวันนี้ มานานๆมาทีเลขมักจะเข้านะครับ นะครับ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับทางทีมงานด้วยนะครับมาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนส์ น้องน้ำ Channel พ่อทองแหล่คนเดิมบ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ ลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับ ค่อยติดตาม คลิปหน้า อี พี หน้าแล้วกันนะครับว่าจะไปศาลแห่งใดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ